หยุดยั้ง ความเติบโตของแกรนด์ได้นะคะ อาจจะเจอปัญหามากมายนะคะ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาของแกรนด์ฟินต้องการให้ทุกคนเห็นว่าไม่ว่าจะมีปัญหามากมายแค่ไหนอะองค์กรของเราก็ยังแข็งแรงนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปเสมอนะคะ เหมือนเช่นวันนี้ค่ะ แม้ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นมากมายนะคะสำหรับวันนี้อินเทอร์เน็ตเราไม่มีด้วยซ้ำนะคะ เราไม่มีสายแลนในการถ่ายทอดสด เราใช้เราเตอร์ซิมในการถ่ายทอดสดนะคะ และที่สำคัญก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับสถานที่มากมาย แต่ว่าที่สุดเราก็ผ่านไปได้เพราะที่สุดแล้วค่ะ แกรนด์ค่ะ คือความแข็งแรงและความเติบโตอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้ค่ะ
แล้ววันนี้ได้ร่วมกับ
แม่พิชชี่ด้วย
แม่มิชชี่ด้วย
อืมใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะปีนี้เพราะว่าเอ่อติดตามพี่มอร์ฟีนทำแฟชั่นโชว์มา สอง ปีแล้วก็ไม่คิดว่าปีนี้จะได้มา col collab ร่วมกันนะนะคะ แล้วก็เอาจริง ๆ คือหนูเป็นฟันเฟืองที่เล็กมากๆในการช่วยเหลือพี่ฟรีนในครั้งนี้เพราะว่าตัวหนูเพิ่งบินกลับมาจากเกาหลีวันนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจบงานนี้ก็ต้องบินกลับเกาหลีอีกรอบนึงค่ะ
พี่ฟินวันนี้กี่แบรนด์ที่เราขนมาจัดโชว์ให้กับทุกคนได้เห็นกัน
หกไหมคะ
หกค่ะ
น่าจะ หก แบรนด์ค่ะ
มีอะไรบ้าง
หกแฟชั่นโชว์ค่ะ
หกแบรนด์ก็คือ เรื่องของชุดไทยเนี่ยฟินว่าทุกคนอยากเห็นเหล่าเหล่า queen ของเราใส่ชุดไทยกันอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าถ้าชุดไทยธรรมดาก็อาจจะจำได้ว่าปีที่แล้วเราก็ทำไปแล้วนะคะปีนี้ก็เลยอยากจะสร้างความ
อืม
Impact กว่าเดิม แล้วก็สร้าง Soft Power ให้มากกว่าเดิมก็คือการสื่อสารผ่านชุดประจำชาตินะคะ ซึ่งชุดประจำชาติทั้งหมดเนี่ยเป็นชุดชุดประจำชาติที่เคยประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์มาแล้วทั้งหมดของบ้านทรายทอง
อืม
ก็ทุกคนอาจจะเห็นว่า อ่าผู้เข้าอ่าต้องใช้คำว่า queen ของเราทุกคนเนี่ยได้รับการ brief นะคะและทำความเข้าใจชุดเป็นอย่างดี แล้วก็ present ออกมาได้อย่างดีมากๆเลย
อืม
แล้วก็เวลาเห็นเขาเดินออกมาแล้วเราภูมิใจเนาะเราภูมิใจเราแบบเราปลื้มมากเลยอะว่าเนี่ย
อืม
Soft Power ของไทยในไอคอนสยาม
อืม
ในภาพโดรนสูงๆ สวยๆอะเป็นภาพที่แบบ แฟนนางงามทุกคนใฝ่ฝันและคนไทยอะอยากเห็นมันออกไปสู่สายตานานาชาติแล้วค่ะ
ก็มีอีกหลายแบรนด์เนาะที่พี่ฟิน
มีมีอ่าบ้านไซทองนะคะ แล้วก็มีอ่านาตาอภิภานะคะ
อธิภาค่ะ รักแรก
รักแรก ตอนแรกก็คิดนะคะว่ารักแรกเนี่ยออกแนวน่ารักจะเหมาะกับ queen ของเราไหมแต่
อืมอืม
queen ออก present ออกมาได้แบบ
น่ารักมาก
เหมือนอยู่กลางทุ่งลาเวนเดอร์ในเยอรมันอะไรในสวิตเซอร์แลนด์ประมาณนั้นนะคะ
ใช่ ใช่
ก็น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็มีแบรนด์อะไรอีกนะคะ
นาตานะ
หน้าตาด้วยค่ะ
นาตาแล้วเรียบร้อยนะคะก็
แล้วก็นี่ชุดราตรีเนี่ยค่ะ
มี ชุดราตรีจากพัทรวีนะคะ
ชุดราตรี
ซึ่งเป็นชุดราตรีที่อยู่คู่วงการนางงามมายาวนานนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็เอามา present อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ทำให้น้องๆนางงามผู้เข้าเอ่อต้องใช้คำว่า queen
เออ
ค่ะ
queen นะคะ ดูสง่างามมากๆเลยนะคะ
เรือซ่าในฐานะตัวแทนองค์กร เอ็ม จี ไอ เป็นไงบ้างกับการกับงานที่พี่ฟรีนกับพี่ชิพิชชี่จัดจัดให้
ค่ะ จริงๆคาดหวังนะคะ เพราะว่าเคยมาแล้วปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วงานมันดีมากเลยอ่ะแล้วแล้วคุณคุณมอร์ฟีนแกโพสต์ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วแบบนี้เป็นเป็น follower กันอยู่ซื้อของแกประจำ <laughs> โอ้คุณมอร์ฟีนทำสิเห็นด้วย
ค่ะ
อืม
แต่ไม่นึกว่าเออเราเขาจะให้คิวสามวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็คาดไม่ถึง แต่ว่าอันนี้มันเหนือความคาดหมายนะคะ
อืม
แล้วก็คิดว่าน้องๆเขาประทับใจมากค่ะ
อืม
อ่ะอยากถามเหล่าควีนทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานวันนี้แล้วก็ได้สวมชุดไทยได้ได้แต่งชุดไทยได้แต่งชุดต่างๆ มันเป็นยังไงบ้าง
อืม
Okay, to all the queens, how do you feel about the, the event tonight that you be wearing Thai dresses, Thai outfit?
How you think?
It was so it was
What an incredible event. Thank you so much to Icon Siam for letting us host this beautiful event here to show the beauty of Thailand. Thank you to all the designers who let us showcase their beautiful works of art. They were so stunning. We felt like queens, and you should definitely, definitely check the designers out.
อืม
Thank you to M G I team, Morphine, everybody who arranged this amazing event for us. M G I has really set a new standard this year. twenty twenty-four is the strongest batch of M G I we've ever seen. And as Khun Teresa said, it was arranged in three days. This is the spirit of Thailand, and we're so grateful to be part of it. Thank you for watching and supporting us. Thank you so much.
แปลด้วย โอเค น้องเขาบอกเขาประทับใจมากอะนะคะ แล้วก็เอ่อขอบคุณสถานที่ไอคอนสยาม แล้วขอบคุณคุณมอร์ฟีน ขอบคุณคุณพิชชี่ด้วยนะคะ แล้วเขาก็เอ่อรู้สึกประทับใจกับ Spirit of Thailand ก็คือเราสามารถจัดงานอย่างเงี้ยภายใน สาม วันเท่านั้นเองทำให้เขารู้สึกว่า โอ้โห มันว้าว มันบูม แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อคนไทยเนี่ยมีมีศักยภาพในการที่จะทำงานได้หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยค่ะ
ซึ่งพี่รู้ใช่ไหมว่าทั้งทั้งหมดนี้เนรมิตได้ภายในสาม
โดยคนไทยที่เป็น
ใช่ใช่
พี ดี ระดับจังหวัดนะคะ
ระดับจังหวัด
ใช่ใช่ค่ะ
Yeah, by by the pro, provincial director of Thailand.
Just Provincial Director of
Just
Yes.
Thailand.
provincial, yeah.
Yes.
Yes, the provincial directors are amazing. M G I has such a strong team.
<laughs>
You should see their provincial district rounds of Miss Grand Thailand. They're incredible. They're better than some international pageants. I won't say which ones. <laughs>
อ๋ อ you've been watching
Thank you.
Yeah.
อ๋อเขาได้ดูนะงานการประกวดเอ่อจังหวัดระดับจังหวัดแล้วเขาบอกว่าดีกว่าระดับชาติอีกนะ
Thank you so much. ระดับจังหวัดเนาะ
เพราะว่าเขาเป็น guest ในงานมิสแกรนด์สระบุรีด้วยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่านี่ไงเขามาดูแล้ว
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันรักคุณขอบคุณค่ะ
โอเค insert
ชอบไหมค่ะ